สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ วันนี้จะมาต้มปลาช่อนนาสู่พี่สู่น้องกินเด้อจ้า ปลาตัวนี้โลครึ่งจ้า ตัวใหญ่ๆ อันนี้ทอดไว้ให้หลานค่ะ ทอดไว้ให้หลานๆค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ท่อนตรงกลางเนาะ หมักแล้วก็ใส่ถุงไว้ครึ่งนึง แล้วก็อันนี้ทอดแล้ว <laughs> ไว้ให้เด็กๆค่ะ อันนี้เครื่องเทศค่ะ มาน้ำเดือดแล้ว มา ต้มปลาช่อนนา ต้มปลาช่อนนาสู่พี่สู่น้องกินเด้อ มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกันนะพี่น้องอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ต่างประเทศก็มาเด้อ มากินข้าวนำกัน อันนี้ใส่เกลือ อ้าว เครื่องเทศเราเดือดได้ที่แล้วเนาะ เครื่องเทศเราเดือด ปลาตัวใหญ่ค่ะ โลครึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ หลานก็มาแล้ว เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ อันนี้ยังเหลือสองท่อนอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะใส่ถุงเก็บไว้ค่ะ มันเยอะเกินไปค่ะ เดี๋ยวหาหม้อมาปิดให้เขาเดือดก่อนค่ะ เดี๋ยวมาชมตอนเขาเดือดเนาะ เดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวมาปรุงกันค่ะ นี่ค่ะ ใส่มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ถ้าใส่ผงปรุงรสแล้วจะไม่ใส่ผงชูรสค่ะ จะไม่ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลาเนาะน้ำปลานิดนึง เพิ่มความหอม พอ นะคะ ให้มะเขือเทศออกรสออกชาตินิดนึงก่อนค่ะ ค่ะ อ้าว แล้วก็ใส่ พริกขั่ว พริกแห้งคั่ว ค่ะ ต้นหอมผักชีกะเพราพอเลยค่ะทีนี้ก็ปิดแก๊สค่ะ ปิดแก๊สค่ะเนี่ยค่ะ ต้มปลาช่อนนาค่ะ ทีนี้ก็ปิดแก๊สเลยเนาะ นะคะ